ครับขณะนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ รถปิกอัพนะครับ ชนต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้นี่ ช่วงฝนตกหนักนะครับ มีต้นไม้ล้มขวางถนนนะครับ รถปิกอัพขับมาก็ชนเข้าที่ต้นไม้ที่ขวางถนนนะครับ บาดเจ็บเพศชายหนึ่งรายนะครับ ติดอยู่ภายในรถนะครับ หน่วยกู้ชีพ โคกยางกู้ภัยสว่างจรรยาธรรมสามารถนำผู้บาดเจ็บออกจากตัวรถได้แล้วครับ ตอนนี้หน่วยกู้ภัย แก้ไขนะครับหน่วยกู้ชีพโคกยางนะครับนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างเคลียร์พื้นผิวการจราจรนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้ออกนะครับ เป็นถนนเส้น อมรินทร์นะครับอมรินทร์มุ่งหน้าไป สี่เหลี่ยมนะครับ บ้านสี่เหลี่ยมกระดาษนะครับ พื้นที่ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ต้นไม้ทับ รถอยู่ครับ มีว39 สองช่องทางเลยครับ
นะครับนี่